สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีเรื่องราวข่าวคราวดีๆของคนไทยทั้งแผ่นดินแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องร้ายสำหรับพรรคเพื่อไทย ที่ชอบกล่าวหารัฐบาลว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีเศรษฐกิจไทยลงเหวอะไรทำนองนี้นะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมปลื้มตลาด EV เนี่ยมาแรงเหลือเกินยอดจองงานมอเตอร์โชว์นี่พุ่งเลยนะครับ และมีการคุยอีกบอกว่ายักษ์ใหญ่จากประเทศจีนเนี่ยเตรียมที่จะลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติม เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับนายณัฐพลรังสิตพลซึ่งเป็นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ณัฐพลพูดถึงงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 ที่ปิดฉากลงไปเมื่อวันที่ 2 เมษายนนะครับ ณัฐพลบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ค่ายรถยนต์กับค่ายรถจักรยานยนต์ที่มาร่วมออกบูธเนี่ยมีอยู่ 40 กว่าค่ายด้วยกัน มีคนเข้าไปชมงาน 1,620,459 คน มียอดจองเฉพาะภายในงานเนี่ยรวมทั้งหมด 42,885 คัน เติบโตขึ้นมาร้อยละ 34.45 เมื่อเทียบกับปี 2565 นะครับ โดยในจำนวนยอดจองล่าสุดของปีนี้เนี่ย ปรากฏว่าเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV จำนวนทั้งสิ้น 9,234 คัน หรือคิดเป็นร้อยละ 21.53 จากยอดจองรถทั้งหมดภายในงานนี้ ซึ่งการที่ตลาดรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าได้รับความสนใจมากขึ้นเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่ง มาจากมาตรการอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐที่ทำให้ราคาเนี่ยมันต่ำลงมา ผู้บริโภคเริ่มจะให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของมาตรฐานมากขึ้นประกอบกับค่ายรถยนต์ต่างๆก็มีการเปิดตัวรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่หลากหลายมากขึ้นรวมถึงยังมีแคมเปญกระตุ้นยอดขายที่น่าสนใจด้วยนะครับ ในปีนี้คือปี 2566 เนี่ยตลาดรถยนต์ในประเทศไทยเราคึกคักมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ภาพรวมของอุตสาหกรรมรถยนต์กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับจากสภาวะเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มจะกลับมาเติบโตโดยเฉพาะกับตลาดรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือรถ EV ซึ่งคาดว่าจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากกว่าปีที่แล้วจากกระแสความสนใจของผู้บริโภคที่ให้การยอมรับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในรถยนต์ EV มากขึ้นนะครับ ประกอบกับภาครัฐเองเนี่ยก็ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับก็เลยทำให้ราคาสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นส่งผลให้เกิดการลงทุนในเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สะอาดประหยัดและปลอดภัย ซึ่งตลาดรถ EV ในประเทศไทยเนี่ยยังเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนด้วยนะครับ ล่าสุดครับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของจีนเนี่ยก็ได้ให้ความสนใจนะครับที่จะเข้ามาลงทุนสร้างโรงงานเพื่อผลิตรถ EV ในประเทศไทย โดยเขามีการตั้งเป้าหมายว่าจะผลิตรถ EV ในประเทศไทยให้ได้ปีละ 100,000 คัน และยังวางแผนที่จะขยายไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องในการผลิตแบตเตอรี่อย่างนี้เป็นต้น ปัจจุบันนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมได้ให้การสนับสนุนปัจจัยแวดล้อมให้เอื้อต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญคือการจัดทำมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าครอบคลุมทั้งรถยนต์ รถกระบะ รถโดยสาร รถบรรทุก รถจักรยานยนต์ รถสามล้อแบตเตอรี่ และก็สถานีอัดประจุรวมทั้งสิ้น 128 มาตรฐานด้วยกัน และยังมีการพัฒนาศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติ หรือว่าศูนย์ทดสอบแอทริกแห่งแรกในภูมิภาคอาเซียนที่อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานและการวิจัย พัฒนาทดสอบสมรรถนะยานยนต์และชิ้นส่วนต้นแบบ การทดสอบยางล้อและศูนย์ทดสอบแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้า การพัฒนานวัตกรรมแบตเตอรี่ที่ใช้วัตถุดิบในประเทศไทยเป็นส่วนประกอบให้มากขึ้น นอกจากนี้ครับยังจะมีการจัดทำ Eco Sticker หรือว่าป้ายแสดงข้อมูลของรถยนต์ตามมาตรฐานสากล โดยข้อมูลในป้ายเนี่ยจะบ่งบอกคุณลักษณะที่สำคัญของรถยนต์ 5 ประการด้วยกัน มีทั้งสมรรถนะรถยนต์ ข้อมูลพื้นฐานของรถยนต์ ข้อมูลผู้ผลิตผู้นำเข้า รายการอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน และก็ราคาขายปลีก เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเปรียบเทียบข้อมูลของรถยนต์แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น โดยพิจารณาจากสมรรถนะในด้านสะอาดประหยัดและปลอดภัย ซึ่งข้อมูลจนถึงวันที่ 25 มีนาคมเนี่ยนะครับ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมได้มีการพิจารณาออก Eco Sticker สำหรับรถยนต์ไปแล้วจำนวนทั้งหมด 17,136 ใบด้วยกัน นอกจากนี้ครับ กระทรวงอุตสาหกรรมยังได้มีการหารือกับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ และก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่จะกำหนดเป็นวิสัยทัศน์ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนที่สำคัญของภูมิภาคให้ได้ โดยกำหนดเป้าหมายเอาไว้คือในปี 2573 เนี่ยนะครับ เราจะสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศรวมแล้ว 725,000 คันต่อปี หรือคิดเป็น30%ของการผลิตทั้งหมด ซึ่งจะทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP มูลค่าไม่ต่ำกว่า 200,000 ล้านบาทนะครับ